อ่ะ โอ้โทษพี่น้อง อากราบสวัสดี สวัสดีแฟนครับ แฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็สวัสดีงามๆพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้เป็นวันพระ ครับพี่น้อง กำลัง สิเข้า ห้องสวดมนต์ เป็นปกติครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกวัน ยามมื้อแลงจังซี่ล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสวดมนต์ ปฏิบัติธรรมตัวพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในศีลในธรรมนะครับพี่น้อง ก็มาสอบถามพี่น้องแฟนคลับเป็นช่อง มีผู้ใดหมานบ่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดที่ผ่านมา กราบสวัสดีครับทั้งหน้าทั้งช่อง ว่าสิเป็นทั้ง YouTube เจ๊เอียง Channel แล้วก็ทั้ง YouTube อาจารย์แหล่ แล้วก็ทั้งหน้าเพจประสบโชคครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องอย่างเป็นทางการครับพี่น้อง <coughs> แนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ฝันเลยดิพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝันแล้ว ลองขู่ลองคนเอาหมิ่นมาว่าสิพี่น้อง อาจารย์แหล่ เลขซ่องหยุดไปสักวันบ่ว่าซั่นแล้วว่า จะว่าค่อยมั่นใจเลขฝันเจ้าคักๆว่าซั่นแล้วว่า มันหลายวันแล้วเด้ว่าซั่นเลขฝันถ้าจับเอาดีๆเลขเลขมันบ่หลายตัวระว่าสินะพี่น้อง <coughs> ความฝันงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ไปย้อนมันคลิปได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสิหาไว้ล้างไว้ออกแล้วจังเอามาขึ้นสิว่าสินะ ฝันต่องวดครับพี่น้องชุดงวดที่ผ่านมาแอดเดินฝันว่าจะสี่พี่น้อง แอดเดินฝันว่าแอดไปงานตลาด <coughs> แอดไปงานตลาดแล้ววันนี้ ปู แล้วเอื้อนแอดเข้าไปเนี่ยแปลว่าสร้าง ทองคำ สองตัว สร้างเนี่ยเป็นลักษณะห่วงนั่นนี่พี่น้อง เอฟ ซี ห่วงนั่นนี่แหละเพิ่นเกาะขึ้นมานั่นนี่นะพี่น้อง เพิ่นเกาะขึ้นมานั่นนี่แหละ เกาะขึ้นมานั่นนี่สองมือ คือหิวนั่นลักษณะนั่นนี่พี่น้องหิวลักษณะนั่นเนี่ย เอานี่สร้างมึงทำท่าเครียดคือหลายระหว่างสินะงวดที่ผ่านมา ให้สร้างทองคำมาสองตัว กับปลาคล้ายๆสิเป็นปลานิ่นดอกพี่น้อง คล้ายๆสิเป็นปลานิ่นอ้วนจุปุอยู่ นั่นก็พาท้องไอ้นั่นก็เป็นปลาทองคำเหมือนกัน บัดนี้เพิ่นให้มาเนี่ยเป็นสร้างลักษณะนั้นเนี่ยพี่น้องหิวหูสร้างมันเอ้ยสิหิวหลังสร้าง สร้างมันจะเป็นห่วง ห่วงพี่น้องเคยไปว่า เคยไป วัดไปเสี่ยงทายบ่เวลาเขาสิเสี่ยงทายเขาใส่นิ้วนะพี่น้องแล้วอธิษฐานมันเขาจะยกขึ้นมานะ เป็นลักษณะนี้ แอดเอลตีแนวทางก็คือ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตีแนวทางให้ก็คือแปดสองเก้า แอดจะย้ำจะเสมอว่า ก็ก็คงตัวเดียวกันเลยพี่น้อง แอดเองก็ได้ลงแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านชุดต่องวดพี่น้อง ชุดฝันต่องวดเลยพี่น้องเด้อ แนวทางก็สิสิเป็น เดี๋ยวแอดเบิ่งว่าพี่น้อง สิเป็น สองแปด สองเก้า สองหก เก้าแปดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้โทษพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเนี่ย แต่ดีใจนะแฟนคลับแฟนช่องครับท่านใดมีโชคไม่ใช่เนาะ ท่านใดมีโชคไม่ใช่ก็ดีใจน้ำเพลินครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ มันขึ้นนี่ล้างหวยออกแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ล้างหวยออกแล้ว อันที่สวดมนต์แล้ว กลับเข้าไปนอนพี่น้อง เอฟ ซี แอดละฝัน ปกติแล้วจะประมาณลักษณะนี้นี่พี่น้อง เอฟ ซี ปกติแล้วจะหลังหวยออก สามสี่ วันจะสินะจะสิมาฝันจะสินะพี่น้อง แต่ว่าเมื่อคืนนี่ ปูมาเร็ว เป็นความแสบส่วนบุคคลได้พี่น้องเด้อปูมาเร็วครับพี่น้อง เอฟ ซี ในฝันก็คือ เป็นงานพี่น้อง อยู่ข้างบ้าน มันจะเป็นเดิน ภาษาไทยเอิ้นเป็นลานเนาะ เป็นลานดินภาษาไทยเนี่ย แต่ว่าภาษาอีสานบ้านแอดเนี่ยเขาเอิ้นเป็นลาน เป็นลานดินพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เพิ่นจัดพิธีพุทธาภิเษก คล้ายๆว่าเป็นงานพุทธาภิเษกพี่น้อง เขาเจ้าจะห่มขาวกันหมดทุกคนเลยพี่น้อง เอฟ ซี มันขึ้นนี่ดิ แต่ว่าวันนี้ ตื่นเช้ามามันเป็นมือ ที่ทุกประเภทนี้ศาสตร์เดือนสิบก็คือ วัน ข้าวสาก แจกข้าวสากพี่น้อง ก็คือบุญข้าวสากบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ตื่นเช้ามาเนี่ย จะมาในฝันลักษณะนี้นี่มันขึ้นนี่พี่น้อง เอฟ ซี มันเป็น มันเป็นในข่ายงานพุทธาภิเษก ลูกศิษย์ลูกหาในความฝันเต็ม พี่น้อง เอฟ ซี เต็มเลยพี่น้อง จำดีๆจดไว้ดีๆแล้วพี่น้องเด้อ เพราะว่าชุดต่องวดเนี่ย พลาดบ่ได้เป็นได้ขาดพี่น้อง ซึ่งวันที่ผ่านมา เก้าสองหกสอง นี่ชุดต่องวดเด้ แต่ว่าบัดนี้มันช่วงที่ท้ายแอดบ่ได้ย้ำให้พี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้ย้ำเลยพี่น้อง ก็ไปมั่วจะนำเลขซ่องหกสามหกสามอยู่หั่น มันออกหกสอง หกสองกับสามเจ็ด ไอ้สามหก มันออกหกสามเจ็ด กับหกสอง ขึ้นแต้มลงแต้ม เป็นแนวนี้ สามงวดแล้วพี่น้อง เป็นลักษณะนั่นนี่สามงวดแล้ว สมมติว่าแอดให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน สมมติว่าให้หกสองอ่ะ พี่น้องไปซื้อขึ้นซื้อลงได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าแนวทางวันนี้แอดว่าสิบ่เอาเลขซ่องนะพี่น้อง จะเอาแต่เลขฝัน ถ้าเอาแต่เลขฝันนั่นมันจะบ่หลายตัว ขึ้นลงเอาพี่น้อง ขึ้นลงเอา แอดละฝันว่าจะสิพี่น้องมันเป็นงานพุทธพิเศษ ปูละนางเกี่ยมเมือบอยู่พี่น้อง สุดขาว นางเก็บเมือบอยู่ ลูกประคับประคตบอกพี่น้องประคตพันแขนอยู่ ประคตกับพันแขนเป็นอยู่ ในความฝัน แล้วเพิ่นว่าสิพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ดำมานี่เราอะ แอดเองเนี่ยลืมวันเกิด จากของพี่น้อง แต่ว่าปู่มาบอกเมื่อคืนนี่ เอ้าวันเกิดเมื่อไหร่เราอะ แอดเรื่องมีเลยพี่น้องเรื่องวันเกิดเจ้าของ ว่าวันที่หนึ่งตุลาสิเป็นวันเกิดจังซี่นะ ปู่มาบอกเมื่อคืนนี่ตื่นเช้ามาตอนตีสามตีสี่ไปตลาดคือพ่อเลยอู้ยวันเกิดปู่มาบอกตัวนี่ปู่มาเตือนตัวนี้สนุกว่าวันเกิดเจ้าของเด้อสนุก แล้วว่าเอานี่ของดีแล้วอ่ะ ของดีของหมู่บ่พี่น้องแล้วให้หยังมา แล้วให้เงินเหรียญมาสองเหรียญหามาสองเหรียญ ให้เหรียญหามาสองเหรียญ ของดีเราอ่ะ แอดเองใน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 ฝันเนี่ยก็ก้มเมืองลักษณะนั่นนี่แหละพี่น้อง ก้มเมืองลักษณะนั่นนี่แหละ เหรียญหาสองเหรียญบ้านใส่มือเนี่ย แต่ว่าเป็นลักษณะ ในฝันน่ะแอดเองเด็ดท่วงเลยว่า เอ้าปู่ นี่มันก็เป็นเหรียญล่อเก่าได้ปู่นี่สนุก ในฝันเด้ นี่มันเป็นเหรียญล่อเก่าได้ปู่เหรียญหาสองเหรียญนี่จะเรียกว่าสินะ เอ้า วันเกิดมันกูก็ให้ตัวของดีแล้วว่าสินะ แล้วเราให้ของดีมากพี่น้อง เอฟ ซี ให้เงินเหรียญหาสองเหรียญ แต่ว่าในเหรียญนั้นเป็นล่อเก่าพี่น้อง เอฟ ซี เป็นล่อเก่า แนวทางวันนี้ที่แอดจิตองจอให้ตองงวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พี่น้องสิตีเป็นลักษณะแนวใด สิตีคือแอดตีวะ จังดิ เอาเด้อ ปู่นั่นบอกว่าเอ้า ดำ วันเกิดมึงเนี่ย ปู่ให้ของขวัญ ของดีเลยนี่เราอะ บอกปั๊บเราเดมือไปพี่น้องว่างเหรียญหาลงใส่มือเนี่ย ว่างเหรียญหาลงใส่มือเนี่ย สองเหรียญ แต่ว่าในวงกลมเหรียญหาน่ะ ในฝันน่ะเอ็ดเดี๋ยวท่วงอยู่ว่าเอ้าปูมันคือเป็นเหรียญลอกเก่าปู เราไม่เราไปยังคอดีแล้ว มาแม่เราให้มาแม่เราให้สามตัวพี่น้อง เอฟ ซี ฝันต่องวดเนี่ยพี่น้องเนี่ย บัดนี้ เอฟแล้วมันตีเป็นแนวลักษณะนั้นเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เด้อ หนึ่งตุลาคมพี่น้อง เอฟ ซี เลขฝันเลขฝันเด้อพี่น้อง เขียนนำเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวสิลืมเลยก็แหละ เดี๋ยวสิพ่อแม่หรอกพี่น้องมันไปหลายหม่องหลายบ่อนแล้วสิลืมพอเจ้าของ หนึ่งตุลา เดือนสิบ ขีดหกเจ็ด แอดตีเป็นลักษณะนั่นนี่พี่น้อง นั่น ห้าศูนย์เก้า ใกล้เคียงพี่น้องใกล้เคียงเนี่ย ใกล้เคียงใกล้เคียง จะแอดสิตีเป็นลักษณะนั่นนี่นะพี่น้องเด้อ มันสิตีขึ้นกันกับแอดบ่แอดคือตีง่ายๆพี่น้อง เหรียญรอบเก่านี่ เก้าล่ะ เหรียญหาสองเหรียญนี่ ห้าล่ะ เก้าหาสองมาพี่น้องล่ะ เดี๋ยวเด้อ พี่น้องท่านจำความฝันแอดดีๆเด้อพี่น้องล่ะตีเด้อพี่น้องแล้วคนบุญผ้าวาสนาแต่ละคนมันบ่คือกันพี่น้อง แอดสิตีออกมาเป็นห้าเก้าโอ้ยเก้าคือว่าเป็นเก้าเลย เก้าห้าสองสี่นายพี่น้อง พี่น้องจำความฝันแอดดี ห้าสองเก้าแมนครับแมนห้าสองเก้าแมนใกล้เคียงกับแอดอยู่แอดจะตีเป็นเก้าห้าสองนั่นแหละ จะมา อัน ผู้พันคอมเมนต์มาห้าห้าเก้าห้าศูนย์เก้านี่ครับ พี่น้องจะถิ่มเด้อลางเทื่อสิ้นของพี่น้องมันเป็นลักษณะนี้นี่ลางเทื่อพี่น้องเพิ่น ดวงเพิ่นเปิด ดวงเพิ่นเปิดเพิ่นฟังแอดเบ้าแล้วเพิ่นไปตีความฝันแล้วเพิ่นซื้อถือ จังซี่นะพี่น้อง แต่ว่าแนวทางของแอดก็ แอดตีออกมาเก้าห้าสองตียังไงได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกปีพี่น้อง เอฟ ซี สิว่าเอาทุกฟัง แนวทางของแอดจะออกวันเกิดทุกปี ห้าเก้าสองแมนครับเนี่ย วันเกิดทุกปี เมื่อ เพราะว่าปกติแล้ว มันจะออกวันที่หนึ่งเลยสินะ ออกวันที่หนึ่งเลยออก แอดเองเคยถือเจ๊เอียงเคยถือ วันนั้นแสนเจ็ด จะกี่ได้พี่น้องหลายปีแล้วเด้ มันเกิดจากของนี่แหละพี่น้องฝันเกี่ยวกับเหรียญฝันเกี่ยวกับเหรียญหาสองเหรียญนี่แหละ วันนั้นผมซื้อห้าห้าสอง ถือสามตัวเลยพี่น้องวันนั้น วันนี้มาฝันลักษณะนี้นี่ เหรียญหายจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ต้องเสียหาโชคหาหมานถึงแล้วไหม แอดซิตี้ออกมาเก้าห้าสองตัดออกมาสองตัวพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะเป็น เอาตัดยังไงเก้าห้าก่อนเนาะ เก้าห้า ห้าสอง เก้าสอง เท่านั้นตัว พี่น้องเพราะว่าหกสองมันออกอะเด้ เอาเขาก็บ่ต้องกลับกันเลยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เก้าสองส่วนมากมันจะส่วนหลายเราจะกลับหัวจังหน่อยนะพี่น้อง เดี๋ยวว่าเขาบ่กลับเอาก็ได้ ก็จะเป็นเก้าห้าห้าสองเก้าสองครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นอื่นไปบ่ได้หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตีความฝันกันดีๆนะพี่น้องเด้อ ผมเคยโชคเคยหมานเลย ถ้าฝันเกี่ยวกับเหรียญหาลักษณะนั้นนี่แล้วก็ฝันตองวัดส่วนมากจะแม่นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็ สิย้ำตลอดบ่เท่านั้นเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ย แก เขียนลงกระดาษนั่นนี่แหละ หกสองอย่างดีพี่น้อง เอฟ ซี ชุดต่องวดพี่น้องไปเปิดเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เก่าๆเป็นจุดจักครับ มาอีภาพไปบนตัวเลขแล้วท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเดี๋ยวสวดมนต์มันสิเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสวดมนต์มันสิเด้อ ตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่แอดตีออกมาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝันต่องวดฝันเมื่อคืนนี่แหละครับตื่นเช้ามากก็เป็น มือเขาแจกข้าวสากรถมือบุญข้าวสากรถนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน รูปแบบแนวทางแอดตีออกมาเป็นเก้าห้าสอง เด้อพี่น้องเด้อ ตัดออกมาก็จะเป็นเก้าห้าห้าสองเก้าสองครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง หาโชคหาหมานงวดวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนมากแล้ววันเกิดแอดมักจะโชคดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มักจะโชคโชคดีนะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ไปพิจารณาลองไปเสี่ยงเมืองน้ำแน่พี่น้องยังอีกหลายมืออยู่ดอกพี่น้องเวลายังอีกหลายวัน ให้พี่น้องลองเอาไปเสี่ยงมือสักวัน ก่อนจะลงทุนเนาะ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ ทีมงานน้ำเนี่ยครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ช่วยกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะกำลังใจซึ่งกันและกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีงามครับ